เรามาอัปเดตกันรายได้เป็นยังไงเครื่องขุดในช่วงนี้นะเป็นเครื่องขุด Bitcoin กันบ้างคือ Bitcoin ของเรานะครับมันคุ้มหรือเปล่าขุด Bitcoin ไม่คุ้มค่าไฟเป็นรุ่นที่รายได้ดีที่สุดในตอนนี้ดีกว่านะครับที่กินไฟน้อยเสียงเบาตัวนี้เป็นตัวที่ยังคุ้มค่าไฟและฝากวางได้ สวัสดีครับเจนะ BitcoinMiner นะครับวันนี้นะเรามาอัปเดตกันนะครับว่าช่วงนี้มีเครื่องอะไรมาใหม่บ้างนะครับรายได้เป็นยังไงนะครับในเครื่องขุดในช่วงนี้นะช่วงนี้ มีการทำตลาดค่อนข้างจะ หลากหลายรูปแบบนะครับทำให้ราคาเครื่องขุดเนี่ย ถูกกดลงมาต่ำนะฮะแต่จริงเครื่องขุดก็ยังไม่ลดขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่า รายได้นะครับราคาเป็นยังไงนะครับตอนนี้ที่ออกมาใหม่เลยก็จะมี D1 นะครับ DG Hydro นะครับ D1 Hydro DG Hydro นะครับ แรงขุดที่ขุด Dogecoin Litecoin เนี่ยถึง 30 GHz นะครับแล้วก็ 20 GHz แล้วก็รองลงมาก็เป็น L9 ที่ แรงขุดอยู่ที่ 17 GHz นะครับ ราคาปรับลงมาเยอะนะครับก็ทำให้การคืนทุนนะครับกลับมาดีขึ้นระดับหนึ่งนะครับแต่เหรียญก็ลงมาพอสมควร นะครับเดี๋ยวมาอัปเดตกันว่า มันรายได้แค่ไหนการคืนทุนเป็นยังไงนะครับไปดูกันนะครับ อย่างแรกนะครับตอนนี้ที่มาแรงก็อย่างที่บอกคือเป็น D1 Hydro นะครับแล้วก็ AE Box 2 นะครับตัวนี้ AE Box 2 มีพร้อมส่งนะครับพร้อมส่งอยู่ที่ ตอนนี้ปรับราคาลงมาเหลือ 89,000 นะครับ เดี๋ยวไปดู อัปเดตตัวของ Hydro เอาตัว 17 ละกันนะครับ ตอนนี้รายได้อยู่ที่637 ดอลลาร์นะครับต่อ เดือนนะครับต่อเดือน ก็ จะอัปเดตตัวรายได้นะ ก็จะเป็นตัว D1 Hydro ที่แรงที่สุดที่ 499,000 รายได้ 38,000 นะฮะค่าไฟ เหลือ 16,000 นะครับ30 เดือนคืนทุนแม่ไฟ 13 เดือนโดยไฟฟ้า 23 เดือนนะครับราคาไฮโดรตัวนี้เป็นราคารวมชุดน้ำแล้วนะครับ ก็จะ ราคาประมาณนี้นะครับ แต่ชุดน้ำเนี่ยต้อง inbox มาคุยกันก่อนนะครับเพราะว่าบางช่วงมันไม่มีชุดที่เราต้องการอาจจะแพงขึ้นหน่อยหรือถูกลงหน่อยนะครับDG Hydro นะครับ 20 GH นะครับ 355,000 นะครับไปได้ 25,000 ครับไฟเหลือ 7,000 40 กว่าเดือนคืนทุนแม่ไฟ 13 ไฟฟ้า 31 เดือน แล้วก็ตัวที่ปรับราคาลงมาก็คือตัว L9 นะครับ 17 GH นะครับ จะอยู่ที่ 323,000 นะครับรายได้ 21,000 หาค่าไฟเหลือ 12,000 26 เดือนคืนทุนแม่ไฟ 14 ลงไฟ 23 เดือน แล้วก็ตัวนี้พร้อมส่งนะ 16.5 GH นะครับ 299,000 พร้อมส่งเลยนะรายได้ 21,000 ครับไฟเหลือ 11,000 25 เดือนคืนทุนไม่หักไฟ 13โรงไฟฟ้า 22 เดือนนะครับ แล้วก็ตัว ถูกลงมาอันนี้เป็นตัวใหม่นะ 16.5 GH นะครับ แล้วก็มีตัว 16 GH นะครับ อยู่ที่ 196,000 นะครับรายได้ 20,000 หักค่าไฟเหลือ 11,000 นะครับ 26 เดือนคืนทุนไม่หักไฟ 14โรงไฟฟ้า 23 นะ ตัว 15 GH ตัวน้องเล็กนะครับ 285,000 นะครับ รายได้ 19,000 หักค่าไฟเหลือ 11,000 26 เดือนคืนทุนไม่หักไฟ 14โรงไฟฟ้า 23 นะ ตัวล็อตมิกเนี่ยตอนนี้ราคาสูงนะ 295,000 16 GH นะครับรายได้ 20,000 นะค่าไฟเหลือ 11,000 27 เดือนคืนทุนไม่หักไฟ 14โรงไฟฟ้า 24 ซึ่งอาจจะไม่ค่อยคุ้มนะฮะแต่ตัวนี้ปรับราคาลงมาแรงเหมือนกันนะครับ ตัว DG1 Plus 14.4 GH นะครับ 259,000 และได้ 17,000 หักค่าไฟเหลือ 7,000 35 เดือนคืนทุนแม่ไฟ 14โรงไฟฟ้า 28 นะ 14 GH 252,000 และได้ 17,000 หักค่าไฟเหลือ 7,000 35 เดือนคืนทุนแม่ไฟ 14โรงไฟฟ้า 28 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่โปรโมชั่นอยู่ในตอนนี้นะทำค่าฝากวางนะครับ อยู่ที่เดือนละ 9,000 นะครับ ล็อตมิถุนายน 165,000 นะครับรายได้ 11,000 หักค่าไฟเหลือ 2,000 นะครับ 70 เดือนคืนทุนแม่ไฟ 14โรงไฟฟ้า 44 เดือน แต่ล็อตพร้อมรันเลยนะครับ มือ 2 นะครับ 99,000 เท่านั้นนะครับ หรือใครอยากจะรับ เสียค่าส่งประมาณ 5,000 นะครับ รับของวันที่ 1 นะครับ อยู่ที่ รายได้ 11,000 นะครับหักค่าไฟเหลือ 2,000 42 เดือนคืนทุนแม่ไฟ 8.6 โรงไฟฟ้า 26 เดือน DG Max นะ 119,000 รายได้ 8,000 ไม่คุ้มค่าไฟแม่ไฟ 14 เดือนนะครับ ตัวนี้ก็พร้อมส่งนะครับ เป็น L1 for full miner นะครับ ก็สามารถไปดูคลิปรีวิวได้นะครับราคา แรงขุด 5.3 GH นะครับ กินไฟเพียง 1,200 วัตต์นะครับ ราคา 125,000 นะครับ พร้อมส่งนะรายได้ 6,000 นะก็ไฟเหลือ 3,300 37 เดือนคืนทุนแม็กไฟ 18แรงฟ้า 38 นะครับ ถ้าใครเอามาคุยราคาพิเศษได้นะครับ เหลือ 2 ตัวเท่านั้นนะครับ ล็อตเมษาก็ราคาพอๆกันนะครับ ข้ามไป D1 mini นะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยมีของเลย ล็อต ส่งเลย 89,000 พรีออเดอร์ 63,000 นะครับ รายได้ 2,800 นะครับอันคืนทุน 40 กว่าเดือนนะ ไม่หักไฟ 22ไฟฟ้า 70 กว่าเดือนนะ แล้วก็ DG Home นะครับ DG Home 2TH นะครับ 2GH นะครับ 65,000 นะครับล็อตเมษา 59,000 นะครับรายได้ 2,500 ก็ไฟเหลือ 780 กว่าเดือน 70 กว่าเดือนคืนทุนแม่ไฟ 25ไฟฟ้า 200 กว่าเดือนงั้นตอนนี้ Full Miner คุ้มสุดนะครับ ถ้าจะเสียงเบาเสียงเงียบนะครับ ตัวนี้เลยประมาณ 50 เดซิเบลนะครับ เสียงเบามากนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็เสียงเบานะครับ 99,000 นะครับ รายได้ อยู่ที่ 4,000 นะครับ ไม่คุ้มค่าไฟถ้าปรับโหมดประหยัดไฟเหลือ 800 100 กว่าเดือน แม่ไฟ 25เลยไฟ100 กว่าเดือนนะครับ แล้วก็ Mini Dock 3 Plus นะฮะ 33,000ปรับโหมดประหยัดไฟรายได้ 800 หักแล้วเหลือ 40 นะ ไม่คิดค่าไฟ 31 เดือนนะครับ แล้วก็มี Dock 3ธรรมดา 29,900 รายได้ 800 นะ ไม่คุ้มค่าไฟแม่ไฟ 30 กว่าเดือนคืนทุนนะครับ L3 Plus นะครับ เอาไปทดสอบได้นะ 3,500 กับ 2,900 รายได้ 600 นะครับ ไม่คุ้มค่าไฟแม่ไฟ 4-5 เดือนคืนทุน นะ ประมาณนี้ มาต่อมานะครับ เป็นเครื่องขุดบิตคอยน์กันบ้างนะครับ ที่รอคอยนะก็คือบิตคอยน์ของเรานะครับ มันคุ้มหรือเปล่า ขุดบิตคอยน์ไม่คุ้มค่าไฟนะครับ ในหลายๆคนกล่าวนะครับ จริงหรือเปล่านะครับ มาดูกันนะฮะ ตัวที่แรงที่สุดของเขานะครับ ก็คือ H21 Hydro 473 GH นะครับ 5,000 กว่าวัตต์นะ ราคา 485,000 รวมชุดน้ำนะครับ แต่ถ้าเกิดแม่ชุดน้ำก็ ลงไปอีกนิดหนึ่งนะครับ ลดไป 15,000 นะครับ ตัวนี้ส่งลดไป 20,000 นะครับขออภัยนะฮะรายได้ 25,000 นะหักค่าไฟเหลือ 9,000 นะครับ 50 กว่าเดือนคืนทุนแม็กไฟ 19ไฟฟ้า 39 อันนี้ลืมอัปเดตรายได้ เดี๋ยวอัปเดตก่อนนะฮะ แต่น่าจะประมาณนี้ครับ Bitcoin เนี่ย รายได้อาจจะไม่ปรับมากนะครับ แต่ละเครื่องนะมันขึ้นอยู่กับตัวของราคาเหรียญนะครับว่ามันจะมีการขึ้นลง นะครับ มันก็ทำให้รายได้แล้วก็ค่าความยากในการขุดนะครับ ก็มีผลนะครับต่อการ รายได้ของเรานะครับ ซึ่งเราเอาตัวแรงสุดเลยละกันนะครับ ตัว 500 TH มาคิดเลยละกันนะครับ ง่ายดีนะ รายได้อยู่ที่736 ดอลลาร์ ทำให้รายได้ตอนนี้เท่าเดิมนะครับ 23,000 นะครับ 23,000ถ้าหากค่าไฟเหลือ 7,300 นะ 66 เดือนคืนทุนแม็กไฟ 20 ไฟฟ้า 46 เดือนนะครับ และ S10 S21e XP Hydro นะครับ 860 TH นะฮะ 899,000 และได้ 43,000 นะหากค่าไฟเหลือ 11,000 80 กว่าเดือนคืนทุนแม็กไฟ 20 ไฟฟ้า 49 นะครับ ตัว S21 Plus นะครับ Hydro เหมือนกันนะฮะ395 TH นะครับ 265,000 รายได้ 19,000 หากค่าไฟเหลือ 4,000 60 กว่าเดือนคืนทุนแม็กไฟ 13ไฟฟ้า 36 นะ แล้วก็258 TH นะ 235,000 นะรายได้ 17,000 หากค่าไฟ 2,000 90 กว่าเดือน แม็กไฟ 13ไฟฟ้า 40 กว่าเดือนนะครับ แล้วก็ XP นะครับ ตัวนี้ Hydro ไปละหลายรุ่นนะครับ มา โลก Air 4 บ้างนะครับ Air 4 จะใช้งานง่ายสุดนะครับS21 XP 270 GH อยู่ที่ 235,000 นะครับรายได้ 13,000 มาไฟเหลือ 3,000 70%เกินทุนแม่ไฟ 17โรงไฟฟ้า 48งั้นก็ยังมีเครื่องที่เรียกว่าคุ้มค่าไฟกันอยู่นั่นเองนะครับ คั่นด้วย Hydro นิด XP นิดนึงนะครับ 153,000นะรายได้ 14,000 ไม่คุ้มค่าไฟแม่ไฟ 10 เดือนโรงไฟฟ้า 60 กว่าเดือน แล้วก็ ตัว 251 GH นะ 115,000นะรายได้ 12,000นะหักค่าไฟไม่คุ้มค่าไฟแม่ไฟ 9.2 เดือนโรงไฟฟ้า 600 กว่าเดือน แล้วก็จาก XP ก็ลองมาเป็น S21 Pro นะครับ จะมี2สลับกันนิดนึง 245 TH นะครับ อยู่ที่ 169,000 นะครับรายได้ 11,000 หักค่าไฟเหลือพันกว่า100กว่าเดือนเงินทุนแม่ไฟ 14โรงไฟฟ้า 53 นะ แล้วก็ 234 TH นะครับ 169,000รายได้ 11,000หักค่าไฟเหลือ 1,500 กว่าเดือนเงินทุนแม่ไฟ 14โรงไฟฟ้า 50 กว่าเดือนนะครับ งั้นขั้นต่ำที่จะคุ้มค่าไฟก็คือ S21 Pro นะครับ ยังมีอีกนะครับ S21 Plus นะครับ 235 TH นะครับ ราคา 135,000 และได้ 11,000 ค่าไฟเหลือพันกว่านะครับ 90 กว่าเดือนคืนทุนแม่ไฟ 11โรงไฟฟ้า 43 แล้วก็ 225 TH นะ 129,000 และได้ 11,000 ค่าไฟเหลือ 1,100 100 กว่าเดือนคืนทุนแม่ไฟ 11โรงไฟฟ้า 47 แล้วก็ S21 216 TH นะครับ ราคา 128,000 นะครับ และได้ 11,000 หักค่าไฟเหลือ 1,100 125 เดือนคืนทุนแม่ไฟ 11โรงไฟฟ้า 49 เดือนงั้นตัวนี้เป็นตัวที่ยังคุ้มค่าไฟแล้วฝากวางได้นะครับ กับทางโรงไฟฟ้านั่นเองนะครับ หรือวางเองก็ได้นะครับ แต่การคืนทุนอาจจะยาวนานนิดนึง นะ แต่ถ้าบิตคอยน์ขึ้นเปอร์เซ็นต์การเพิ่มรายได้เยอะแน่นอนนะครับ ส่วน T21 นะครับ ตอนนี้มีมือ2นะ 55,000 เองนะครับ มือ1 99,000นะครับ รายได้ 11,000 นะครับ ไม่คุ้มค่าไฟ ไม่หักไฟก็ 5-10 เดือนคืนทุนนะครับ อยู่ที่มือ1หรือมือ2นะครับ รายได้ 9,500 ครับ โรงไฟฟ้าก็30สามารถทำให้คุ้มได้นะ ในโรงไฟฟ้านะ 30 กว่าเดือนคืนทุนนะครับ ใน T21 190 TH นะครับ แล้วก็ตัวคั่นด้วย S19 Hydro นะครับ 198 TH นะฮะ รายได้ 9,900 ไม่คุ้มค่าไฟแม่ไฟ 9 เดือนคืนทุน ตัวพวก S19 เนี่ยมันจะยังไม่คุ้มค่าไฟนะครับ136 TH นะครับ รายได้ 6,800 ไม่หักไฟ 8.5 เดือนคืนทุน ราคา 58,000นะครับ130 TH 55,000นะครับ ราคารายได้ 6,500นะครับไม่คุ้มค่าไฟไม่ไฟ 8.5 เดือนคืนทุน K Pro นะครับ120 TH สามารถปรับ performance ได้142 TH 49,000นะครับ พร้อมส่งนะ ตัวนี้มีพร้อมส่งอยู่ 1 ตัว 52,000นะครับ Pre-order 49,000นะครับ รายได้ประมาณ 7,000 นะฮะ ถ้าปรับ performance ถ้าปรับโหมดประหยัดก็ 6,000 นะครับ ไม่หักไฟ 6.9 เดือนคืนทุนนะครับ ถ้าหักไฟก็ 8 เดือน เอ้ย ถ้าเกิดโหมดปกติ 8 เดือนนะครับ แล้วก็ S21 S19 A Pro นะครับ110 TH มือ 2 นะ 19,900S19 J Pro 104 TH นะครับสองตัวใหม่นะครับ 22,900 นะครับ มือ 24,900 นะ แล้วได้ 5,000 ไม่คุ้มค่าไฟแม็กไฟ 2-4 เดือนคืนทุนนะครับแต่ตัว 96 TH 12,900 นะครับ อันนี้พวกนี้พร้อมส่งนะครับ S19 J Pro นะครับรายได้ 4,800 ไม่คุ้มค่าไฟแม็กไฟ 2.7 เดือนคืนทุน อันนี้ก็คือของ Antminer นะครับ ที่เป็นขุด Bitcoin นะครับ แต่ขุด Bitcoin ก็จะมียี่ห้ออื่นด้วยนะครับ อย่างเช่นตัวของWhat to Mine What Miner นะครับ What Miner นะครับ หรือ Micro BT นะครับ190 TH นะ125,000รายได้9,500ยังคุ้มค่าไฟอยู่นะครับ แต่การคืนทุนยาวนะครับ รถไฟฟ้า 80 กว่าเดือนนะครับ ส่วน M50S นะ124 TH นะครับ48,000 ไม่คุ้มค่าไฟแม็กไฟ 7.7 เดือนคืนทุนรายได้ 6,000 นะครับ M20S พร้อมส่งนะครับ 8,900 นะครับรายได้ 3,400 นะ ไม่คุ้มค่าไฟแม็กไฟ 2.6 เดือนคืนทุน ต่อมานะครับเป็นเครื่องศูนย์ไทยนะครับ ตัวนี้มีศูนย์ในไทยเลยนะครับ ก็คือ Avalon นะครับ 1566 TH นะครับ 194 TH นะครับ 115,000รายได้ 9,400 9,700 นะครับ ไม่คุ้มค่าไฟแม็กไฟ 11 เดือน 159 TH 1466 นะครับ 75,000 นะครับรายได้ 7,900 ไม่คุ้มค่าไฟแม็กไฟ 9.4 1346 นะครับ 120 TH 45,000 นะครับ ไม่คุ้มค่าไฟรายได้ 6,000 นะ 7.5 เดือนคืนทุน 1246 นะครับ 93 TH 19,900 มือ 2 นะครับ ไม่คุ้มค่าไฟรายได้ 4,600 นะครับ ไม่หักไฟ 4.3 เดือนคืนทุน 1166 81 TH 9,900 นะ มือ 2 นะรายได้ 4,000 นะครับ ไม่คุ้มค่าไฟแม็กไฟ 2.4 เดือน แล้วก็เป็นมือ 2 รุ่นคะแบรนด์แล้วนะครับ ก็คือ T17 นะ 5,900 นะครับ พร้อมส่งนะ ตัว TTT นะ 30 TH รายได้ 1,500 ไม่คุ้มค่าไฟแม็กไฟ 2.6 เดือน ราคา 3,900 แล้วก็ 26 TH 2,900 นะ ไม่คุ้มค่าไฟแม็กไฟ 2.2 เดือนนะครับ A1F1 2,500 นะครับ รายได้ 1,100 ไม่คุ้มค่าไฟแม็กไฟ 2.4 เดือน S9 SE นะ 2,200 นะ ไม่คุ้มค่าไฟแม็กไฟ 2.9 เดือนนะครับ ตัวนี้เป็นมือ 2 รุ่นเก่านะครับ ก็เอามาโละราคาพิเศษกันไปนะครับ ต่อมานะครับ ก็เป็นรุ่นเสียงเบานะครับ Avalon Q นะครับ Nano 3 mini นะครับ Nano 3S Nano 3 ธรรมดานะครับ ราคา Nano 3 Q 65,000นะครับ รายได้ 4,500 นะ ไม่คุ้มค่าไฟไม่หักไฟ 14 เดือนคืนทุน เอาไปโซโล่ได้นะครับ เสียงเบาเสียงเงียบนะครับ เครื่องใหม่นะครับ Nano 3S mini Nano 3 mini นะครับ 37.5 TH นะครับ ราคา 35,000 รายได้ 1,800 ไม่คุ้มค่าไฟไม่หักไฟ 18 เดือน เอาไปโซโล่ลุ้น 3.25 Bitcoin ได้นะครับ Nano 3S นะครับ ราคา 15,000 รายได้ 300 ไม่คุ้มค่าไฟมากไฟ 40 กว่าเดือนนะครับ ก็ไปโซโล่ได้เหมือนกันเสียงเบาเสียงเงียบนะครับ เป็น Air Cool เป็นเขาเรียกฮีตเตอร์แทนได้นะครับ Nano 3 ธรรมดานะ 12,900 รายได้ 200 นะ ไม่คุ้มค่าไฟมากไฟ 60 กว่าเดือนนะครับ แล้วก็ Lucky Miner นะครับ ตัวนี้ก็สายโซโล่นะครับกันเลยนะ ตัวนี้ปรับลงมาเหลือ 3,900 นะครับ 2,900 นะครับ ตัวนี้นะ 3,900 นะครับรายได้ 50 ไม่คุ้มค่าไฟไม่หักไฟ 70 กว่าเดือน 2,900 นะครับรายได้ 40 ไม่หักไฟ 100 กว่าเดือนนะครับรายได้ราคา 1,900 นะครับไม่หักไฟ 100 กว่าเดือน แต่ว่าถ้าเกิดเอาไปโซโล่นะครับ ก็ถ้าเจอเปอร์เซ็นต์นะครับ เปอร์เซ็นต์การถูกเนี่ยก็ตามแรงขุดนะครับ ถ้าเราลองคำนวณนะครับมันก็จะ 1 TH เนี่ย ประมาณ 0.01% ต่อปีนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ที่จะได้ 3.25 Bitcoin ถ้าใครเอาไปโซโล่นะครับ ยิ่ง TH เยอะนะครับ มันก็เปอร์เซ็นต์ถูกก็สูงขึ้นนะครับ อย่าง 100 TH เนี่ยก็ประมาณ 0.1% นะครับ ต่อปีประมาณนี้นะครับ ก็ไปเสียบรวมๆกันได้นะครับ เพื่อที่จะโซโล่หา 3.25 Bitcoin มีคนเคยใช้ 82 TH นะฮะ ได้ 8.23 ได้ประมาณ 6 Bitcoin ก็คือเกือบเกือบ 10 กว่าล้านนะฮะประมาณนั้น ต่อมานะครับ เป็นรุ่นที่รายได้ดีนะครับ ที่สุดในตอนนี้ดีกว่านะครับ ที่กินไฟน้อยเสียงเบานะครับ ราคาก็ดีนะฮะ ตัว AE Box อันนี้พร้อมส่งอยู่นะครับ รับได้เลย ราคา 99,000 นะครับ พร้อมส่งจ้ะเอ้ยไม่ใช่ 89,000 นะครับ พร้อมส่ง ตัวนี้นะครับ AE Box 2 Update นะครับ ตัวรายได้นะครับ AE Box ธรรมดาก่อน 37 MH นะครับ 68,000 นะ รายได้ 11,000 นะครับหักค่าไฟเหลือ 9,900 6.8 เดือนคืนทุนแม่ไฟ 6.2 ไฟฟ้า 7.3 นะ AE Box Pro นะครับ 46 MH นะครับ รีวิวไปแล้วลองไปดูย้อนหลังได้นะครับ ราคา 77,000 นะครับ รายได้ 13,000หักค่าไฟเหลือ 12,000 6.2 เดือนคืนทุนแม่ไฟ 5.8 ไฟฟ้า 6.5 แล้วก็ AE Box 2 พร้อมส่งนะครับ 54 MH นะครับ ราคา 89,000 นะครับ รายได้ 16,000 นะหักค่าไฟเหลือ 14,000 6.1 เดือนคืนทุนแม่ไฟ 5.6 ไฟฟ้า 6.4 นะครับ AE0 ล็อตเมษานะครับ 78,000 นะครับรายได้ 14,000 ค่าไฟเหลือ 14,000 นะครับ 5.4 เดือนคืนทุนไม่ไฟ 5.3 ลงฟ้า 5.7 เดือนครับตัวนี้ก็คือตระกูลของ AE Box นะครับไปดูรีวิวได้นะครับย้อนหลัง ต่อมานะครับเป็นตระกูลที่ อาจจะตอนนี้จะไม่ได้รับความนิยมแล้วเมื่อก่อนมันจะ มีนิยมอยู่นั่นคือ AL3 นะครับ AL3 ตอนนี้รายได้มันตกลงมานะครับก็ต้องรอดูว่ามันจะกลับขึ้นมาได้แค่ไหนนะครับ AL3 จาก iRiver นะครับตอนนี้มันไม่คุ้มค่าไฟ รายได้อยู่ที่182 ดอลลาร์นะครับAL3 182 ดอลลาร์ก็ราคา 99,000 นะครับรายได้ 6,000 นะหักค่าไฟเหลือ 3,000 15 เดือนคืนทุนแบบไม่หักไฟนะครับแล้วก็ AE LL 200นะครับเสียงเบานะครับ ราคา 25,000 นะครับ พร้อมส่งนะรายได้ 800 ไม่คุ้มค่าไฟไม่หักไฟ 28 เดือนคืนทุนนะครับ ต่อมานะครับเป็น KS ก็ยังมีรุ่นใหม่ออกมานะครับ KS7 นะครับ 30 TH นะครับ 175,000 นะครับ ส่วนรายได้ของเขานะ KS เนี่ยก็เป็นเครื่องที่ได้รับความนิยมมาช่วงหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็ drop ลงมานะเนื่องจากรายได้ตกลงมานะครับ มาดูรายได้กันนะครับ KS ตัวนี้รายได้อยู่ที่ 16,000 นะครับ ราคา 175,000 รายได้ 16,000 นะครับหักค่าไฟเหลือ 6,000 28 เดือนคืนทุนแม่ไฟ 10 เดือนไฟฟ้า 22 เดือน แล้วก็ KS5 Pro นะครับ 21 TH นะครับ 65,000 นะรายได้ 11,000 นะไฟเหลือ 1,800 34 เดือนคืนทุนแม่ไฟ 5.7 โรงไฟฟ้า 19 เดือนนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สวยอยู่นะตอนนี้นะครับ KS นะครับ KS ตัว 20 TH นะครับ 20 TH ราคา 59,000 นะรายได้ 11,000 หักไฟเหลือ 1,300 44 เดือนคืนทุนแม่ไฟ 5.5 ไฟฟ้า 21 เดือนนะครับแล้ว KS 7 Lite นะครับ 39,000 นะครับ รายได้ 2,000 นะก็ไฟเหลือ 846 เดือนคืนทุนแม่ไฟ 17 ไฟฟ้า 100 กว่าเดือนนะครับ อันนี้คือตระกูล KS นะครับก็ยังอยู่นะครับ ยังขุดได้นะครับยังคุ้มค่าไฟ ต่อมานะครับ เป็น ที่ยังอยู่เหมือนกันนะครับก็เป็น E9 นะครับ E9 ตัวนี้จะขุด ETC นะครับ ETH เลิกขุดไปแล้วนะครับ ตัวนี้ E9 เป็น ETC นะครับ ตัวนี้อาจจะยังไม่คุ้มค่าไฟรายได้ 92 ดอลลาร์นะครับ ก็ค่อนข้างจะต่ำเลยทีเดียวเชียว ตัว EZ 100นะ 3.2 นะ 149,000 รายได้ 2,700 หักเข้าไปเหลือ 1,100 กว่าเดือนทุนไม่ไฟ 54ไฟฟ้า 200 กว่าเดือน E9 Pro นะครับ125,000 นะครับรายได้ 3,000 ไม่คุ้มค่าไฟแม่ไฟ 38 เดือน X16Q นะครับ109 1,950 mH นะครับ 59,000 นะครับไม่คุ้มค่าไฟแม่ไฟ 35 เดือนนะ จะหมดละนะครับ ตัว หลังๆก็จะเป็นตัวรุ่นที่อาจจะ ไม่อยู่ในสายตาเท่าไหร่แต่ก็บางทีก็มีการโดดเด้งขึ้นมาอย่าง K7 นะครับบางทีรายได้ก็พุ่งขึ้นมาสูงได้เหมือนกันนะครับในช่วง หนึ่งเลยทีเดียวนะครับK7 เนี่ย จะ ราคา 99,000 รายได้ 5,000 ไม่คุ้มค่าไฟแม่ไฟ 18.3 เดือนคืนทุน LB Box นะครับก็ยังมีของอยู่นะฮะเป็นเครื่องที่อาจจะไว้ทดสอบขุดนะครับ LBY นะครับชื่อ LB Box นะครับ รายได้มันอาจจะไม่ได้คุ้ม ค่าไฟนะครับ รายได้ 400 นะ60แต่ราคา 1,900 นะครับ ไม่หักไฟ 16 เดือนคืนทุนนะครับแล้วก็ HS 3 ตัวนี้ก็มันยังมีขายอยู่นะเราก็มาให้ดูกันนะครับซึ่งอาจจะยังไม่คุ้มในตอนนี้นะ แต่ถ้าใครเก็งว่าเหรียญไหนจะขึ้นนะครับก็สามารถซื้อเครื่องขุดรอไว้ได้นะครับ ก็อาจจะทำให้ เป็นหุ้นเหมือนหุ้นนอกสายตาก็ได้นะครับ58 ดอลลาร์56 ดอลลาร์56 ดอลลาร์ตอนนี้ก็ ราคา 35,000 รายได้ 1,900 ไม่คุ้มค่าไฟแม่ไฟ 18 เดือน HS Box รายได้ ราคา 4,900 รายได้ 200 ไม่คุ้มค่าไฟแม่ไฟ 24 เดือนนะครับ แล้วก็ยังมี Z15 กับ Z15 กับ KA3 นะครับ Z15 148 ดอลลาร์นะครับ รายได้จะอยู่ที่ 5,000 ราคา 105,000 นะครับไม่คุ้มค่าไฟมากไฟ 20 เดือนคืนทุน แล้วก็ KA3 นะครับ KA3 จะอยู่ที่ 166 GH นะ230 ดอลลาร์นะครับก็มีกลับมาคุ้มค่าไฟบ้างบางช่วงนะครับตัว KA3 ตัวนี้ราคา 88,000 รายได้ 7,000 ไม่คุ้มค่าไฟมากไฟ 11 เดือนคืนทุนนะครับก็ประมาณนี้นะครับกับเจ้าตัวของ รายได้ของเครื่องขุด Bitcoin ทั้งหมดนะครับวันนี้ก็สรุปคลิปไว้ประมาณนี้นะฮะใครสนใจตัวไหนนะ inbox มาสอบถาม @jyhomeminer หรือเพจเครื่องขุด Bitcoin หารายได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวมีเคล็ดลับอะไรก็ฝากกดติดตามช่องไว้หน่อยนะครับ Jay BitcoinMiner นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยครับเรามีคลิปเคล็ดลับนะครับก็จะลงไว้นะฮะวันนี้ลาไปครับสวัสดีครับ